เอาละครับก็คลิปหน้านะครับแอดก็จะลงกับช่องใหญ่นะครับช่องไก่กาอ่านมังงะนะครับผมก็ เผื่อมันห่างหายไปนานเนาะเดี๋ยวคนจะ หายไปกันหมดเนาะแอดก็จะเอาไปลงช่องใหญ่นะครับก็ตอนหน้าเนาะโอเค ตระกูลซ่งสถานที่สำหรับการฝึกฝน ในขณะนี้ความก้าวหน้ากำลังใกล้เข้ามาและสภาพจิตใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา เจ็บปวดมากอึดอัดมากไม่ฉันต้องทำได้ ฉันยังต้องการได้รับคำชมจากนายน้อยฉันยังต้องการสนับสนุนนายน้อยอีกด้วย ตราบใดที่ฉันยังรับใช้นายน้อย เพื่อนายน้อยหยุนเซียนฉันทำได้ นายน้อยหยุนเซียน ครั้งแรกที่ฉันได้พบกับนายน้อยหยุนเซียน ก็เมื่อ10 ปีที่แล้ว เมื่อ10 ปีที่แล้วในเมืองหยงอันตรอกเล็กๆบนถนนเวส เฮ้เรพิกเกอร์ออกไปจากที่นี่ซะอย่ามารบกวนพวกเราขอทานที่นี่ หืมเธอสามารถเก็บเงินได้เท่าไหร่จากการเก็บขยะนั่น แค่ช่วงเวลาบ่ายฉันก็สามารถทำเงินได้มากมายโดยการขอทาน มาเข้าร่วมกับพวกเราซะและจะมีอนาคตในการขอทานแบบพวกเรา ทำไมต้องทำงานหนักในเมื่อเธอสามารถขอเงินได้ ไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองเหนื่อยเลย เฮ้ทำไมเธอถึงรีบวิ่งไปเร็วขนาดนั้นล่ะฉันจะรอการกลับมาของเธอก็แล้วกันชิน่าเบื่อ เอ๊ะ หืม ชิบ้าเอ๋ยเด็กเวร นางเด็กจรจัดเหม็นเน่า เฮือ ฮือฮือ สวยเป็นบ้าเลย แกกล้าดียังไงมาขวางทางของฉันแกไม่อยากมีชีวิตแล้วใช่ไหม เฮ้ เจ้าสีตา ใครกล้าเรียกฉันว่าสีตา แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ตึก อา ฉันไม่สนใจว่าแกจะเป็นใคร ไอ้งั่ง แกกล้าดียังไงมาขวางทางของฉัน ตระกูลของแกไม่ต้องการมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม หือ บ้าเอ๋ย ไอ้เด็กเวร แกกล้าดียังไงมาโจมตีฉัน ฉันจะรายงานแก ข้านายน้อยแห่งตระกูลซ่ง ซ่งหยุนเซียน แกจะทำอะไร ตระกูลซ่ง เริ่มน่ากลัวแล้ว ไปเร็ว ออกไปกันเถอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะยั่วยุคุณ ถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูล คุณก็ต้องมีเหตุผล ไม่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  นายน้อยคนนี้เป็นวัยรุ่นที่มีเหตุผล ปฏิบัติตามกฎหมาย และมีพฤติกรรมที่ดี ฉันจะแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่ดี เดาสิว่านี่คืออะไร นี่คือการ์ดการจัดเก็บเงินใช่ไหม ถูกต้อง มีเหรียญเทียนตู50,000เหรียญอยู่ในการ์ดใบนี้ คุณใจดีเกินไปแล้ว ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องการค่าตอบแทนใดๆจากคุณ โอ้ ไม่ การ์ดที่เก็บเหรียญเทียนตูของฉัน50,000เหรียญของฉันหายไปแล้ว เอ๊ะ คุณจะทำอะไร ฮะ การ์ดที่เก็บเหรียญเทียนตู50,000เหรียญของฉันหายไป ซ่งเวย คุณเห็นมันไหม นายน้อยหยุนเซียน ดูเหมือนฉันเห็นคนอ้วนจงใจชนคุณเมื่อกี้ ฉันคิดว่าคนอ้วนคงจะขโมยเงินของคุณไปแล้ว อะไรนะ กลางวันแสกๆ มีคนกล้าขโมยของจากฉันจริงๆงั้นหรอ ซ่งเวย ซ่งหู ไปจับหัวขโมยที่ขโมยของจากฉันซะ ตรวจสอบว่าของที่ถูกขโมยนั้นอยู่กับเขาหรือไม่ เอ๊ะ อะไรนะ คุณจะทำอะไร นายน้อย ฉันพบของที่ถูกขโมยไปอยู่ใต้เท้าของชายอ้วนคนนี้ ดี จับได้คาหนังคาเขาแล้ว ปรากฏว่าคนอ้วนคนนี้ขโมยเงินของฉันไป ไม่ เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรกัน ทำไม ตามกฎหมายเทียนตู แม้ว่าจะมีการพยายามล้วงกระเป๋า แต่จำนวนเงินก็เพียงพอที่จะส่งคุณเข้าคุกเป็นเวลาครึ่งปี ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ไม่ คุณสองคนพาเขาและของที่ถูกขโมยไปที่บังคับการใช้กฎหมายท้องถิ่น เข้าใจแล้วครับนายน้อย เฮ้ย ฉันในฐานะนายน้อยผู้ห้าวหาญที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่เคยรังแกผู้อื่น และมีเหตุผลเสมอ อันที่จริงฉันไม่ค่อยรังแกคนอื่น หืม เฮ ฉันไม่ได้จะโอ้อวดเกินไปนะ แฮม เธอเป็นอะไรมากหรือไม่ ฉันสบายดี ขอบคุณ ขอบคุณนายน้อย หืม ซ่งฝู เอาห่านย่างมาให้ฉันหน่อย ได้ครับนายน้อย เอาของนี่ไป นี่มันอะไร ไม่ ฉัน อย่าเข้าใจผิด นี่ไม่ใช่การให้ทาน วันนี้ฉันกำลังจัดงานเลี้ยงวันเกิด ทุกคนได้รับเชิญ ดังนั้นโปรดกินโดยไม่ต้องกังวล เนื่องจากเธอกินอาหารของฉัน อย่าลืมให้ของขวัญวันเกิดฉันด้วยล่ะ ค่อยให้ของขวัญกับฉันครั้งหน้าเมื่อเราเจอกัน ดูแลตัวเองจนกว่าเราจะพบกันใหม่ ซ่งฟู ซ่งเค ไปกันเถอะ ครับ นายน้อยหยุนเซียน นายน้อยหยุนเซียน ฮือฮือ ขอบคุณ ขอบคุณ ต่อมาในที่สุดฉันก็พบว่าชื่อของนายน้อยหยุนเซียน คือซ่งหยุนเซียน เขาเป็นนายน้อยแห่งตระกูลซ่ง ตระกูลซ่งรับสมัครแม่บ้านและคนรับใช้จากเด็กกำพร้าทุกปี เพียงเพราะคำสัญญาที่นายน้อยหยุนเซียนสัญญาไว้ ฉันจึงเข้าร่วมอย่างแน่วแน่ หลังจากผ่านการคัดเลือกมามากมาย ในที่สุดฉันก็ได้สิ่งที่ปรารถนาในที่สุด ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ละทิ้งชื่อเดิมของฉัน สัญญา คัดเลือกแม่บ้านคฤหาสน์ซ่ง นามแฝง นามแฝง มี เหลียนอี้ ชื่อเดิม คังยูยา เลือกเวลา เลือกใช้ ร่างกาย ความสูง น้ำหนัก บ้านเกิด พื้นเพ เด็กกำพร้า การคัดค้าน ไม่มี การตรวจสอบตัวตน และกลายเป็นเด็กฝึกหัดของคฤหาสน์ซ่ง ผลการคัดเลือก เห็นชอบ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครชื่อเสี่ยวเอ๋ออีกต่อไปในโลกนี้ มีเพียงสาวใช้ที่จะยืนอยู่ข้างหลังนายน้อยซ่งยุนเซียนตลอดไป โห เช้าแล้วหรอ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วหรือยัง ชิงใด ทำไมเธอไม่อยู่ที่นี่เพื่อเฝ้าพวกเขาต่อไปล่ะ ขณะที่ฉันจะไปเตรียมอาหาร รอสักครู่ ฉันรู้สึกเหมือนออร่าของหลินยี่กำลังเพิ่มขึ้น ระวังเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันทะลุผ่าน ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ฉันจะมีตำแหน่งและคุณสมบัติที่จะยืนหยัดเคียงข้างนายน้อยหยุนเซียนได้เท่านั้น หากฉันแข็งแกร่งขึ้น เพราะว่าเนื่องจากเธอได้อาหารของฉัน อย่าลืมให้ของขวัญวันเกิดฉันด้วยล่ะ ค่อยให้ของขวัญกับฉันครั้งหน้าเมื่อเราเจอกัน เพราะหลินอี้ไม่มีของขวัญใดๆที่จะมอบให้กับนายน้อยจริงๆ บ้าเอ๋ย โว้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 ดูเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อยดีแล้ว เธอประสบความสำเร็จหรือไม่ ฉันรู้ดีอยู่แล้วว่าหลินยี่นั้นมีความยืนหยัดมากที่สุดในหมู่พวกเรา เธอจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในการเลื่อนระดับ บ้าเอ๋ย เธอเร็วมาก อ่ะ ตอนนี้ซีซูจะไม่สามารถรับคำชมจากนายน้อยได้คนเดียวอีกต่อไป ฮือ ฮือ ฉันทำสำเร็จหรือเปล่า จริงๆแล้ว ผ่านมาถึงระดับโลกจริงๆแล้ว ฉันจริงๆหรอ ใช่ เธอทำมันได้แล้ว เธอน่ะน่าทึ่งมาก บ้าที่สุด ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วย เบอ เอ๊ะ หืม นาย นาย นายน้อยซ่งหยุนเซียน สวัสดี ฉันกลับมาแล้ว